มาละแล้วเรามี flick เอา mage มา mage ก่อนครับแล้วก็ยังไง ไวโอมามาดิไวโอกูตีตีตีเรียบร้อยครับ อย่าน่าจะตีหมดละมามามาเพื่อน กูแล้วกูทุบตีตีตีโอ้โหนิดเดียวโอ้โหเอากูเอาหยานกูเอาหยานแทนเอาละแล้วเราก็จะดักนะทุกคนเผื่อได้ first blood นะครับดูดิ ยังไง อันแน่อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นฟรีตีตีตีเรียบร้อยครับ first blood โอเคไม่มีป่ามาก็ตีดิเอากูกดยับเลยทีเนี้ยกดยับเลยครับโอ้โหไม่ skill สองไม่ทันเอาตายปะเนี่ยตายปะเนี่ยน้องเรียบร้อยดิครับ ulti มาพอดีรอ skill หนึ่งครับ โอเคโอ้โหเพื่อนเราไม่ได้ ยังบวกต่อยังมีบวกต่อมีคนมาข้างหลังกูตีตัวหน้าเนี่ยแหละกูตีตัวหน้ากูตีตัวหน้าตีตัวหน้าตีตัวหน้าเนี่ยแหละเอาละแล้วหยานหนึ่งตัวครับโอ้โหไม่มี ulti ป่ะทุกคนไม่มี ulti ป่ะมาดิมาดิมีสองชีวิตเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเอามีสองชีวิตเอาเออไม่ต้องใช้สองชีวิต ไอ้หยานไอ้หยานทุกคนเราสู้ได้สบายนะครับเราสี่ศูนย์สกอร์สวย อ้าวดันมาตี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 อ้าว ulti ตุ้มเรียบร้อย solo kill อีกหนึ่งตัวครับยังไงหยานเจ็บหนักนะหยานเจ็บหนักนะเอาเปล่า ตีอ้าวเอาเปิด ulti ว่ะเปิด ulti ว่ะเปิด ulti ว่ะตีมาเลยเอาดิ เอาดิ กูเอาจริงแล้วกูเอาจริงบอกแค่นั้น
ร้านเติมเกมราคาถูกเติมเร็วเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ต้องที่นี่เลย สเตลล่า โกลด์ พลัส พร้อมให้บริการแล้วไม่ว่าจะเป็นเกมสุดฮิตอย่าง rov Free Fire พับ จี Mobile หรือเกมใหม่อย่าง ที เอฟ ที และ Black Clover Mobile สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย Stella Gold Plus จดทะเบียนตามกฎหมายไม่มี refund เติมครบจบในที่เดียว
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chincplay มีหลายคนถามว่าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเจอหยานเลยหรือเปล่านี่ไงตานี้เจอหยานแล้วนะฮะก็เลยเดี๋ยวจะตัดไปให้ดูนะครับอ่าตานี้เจอหยานก็เก็บ stack ไว้ครับแล้วก็ระวังเขามาทุบนะทุกคนต้องยืนแบบเชิงเชิงดีๆเนี่ยเขาจะมาทุบอ้าวเขาไม่มี stack เฉยไม่มี stack นี้ก็ตีคนดิฮะตี อืมตีไปเลยเพราะว่าเราสองก่อนแล้วก็ดันมาครับ Holy Summoner บวกกับเอ่อ skill สองนะ Holy Sum บวก skill สองโคตรแรงนะครับต้นเกมอ่ะ เอาละแล้วเราก็จะดักนะทุกคนเผื่อได้ first blood นะครับ ดูดิ ยังไง อันแน่อยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นอยากรู้อยากเห็นฟรีตีตีตีเรียบร้อยครับ first blood มีคนเขาอยากรู้อยากเห็นว่าเฮ้ยไอหมอนี่ตี creep เล็กอยู่หรือเปล่า <laughs> เนี่ยแหละฮะต้องโดนนะครับ แล้วก็ชุดเดียวตายจริงๆนะสำหรับเอ่อ wiro เจอหยานนะฮะถ้าเกิดเป็น wiro Holy Sum เนี่ย แต่จริงๆเอ่ พลังแฝงอื่นก็แรงนะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นไอ้รากไม้ที่เผาๆอ่ะ ต้นเกมก็แรงมากนะฮะ แต่ว่าข้อเสียของมัน เราจะต้องแบบไปยืนใกล้ชาวบ้านเขาไง เออ ไม่งั้นแบบมันไม่เผาไง รู้สึกว่าป่าจบบนแต่ว่าเหมือนเห็นโผล่กลางแวบๆนะครับ โอเค ไม่มีป่ามาก็ตีดิ เอา กดยับเลยทีเนี้ย กดยับเลยครับ โอ้โห ไม่ skill สองไม่ทัน อ้าว ตายปะเนี่ย ตายปะเนี่ยน้อง เรียบร้อยดิครับ ulti มาพอดี เมื่อกี้ skill สองวืดไปทำให้แบบมันตีช้านะทุกคน skill สองเราถ้าเกิดใช้โดนเราจะตีแหละตีเร็วขึ้นนะฮะ ความแรงเท่าเดิมแต่ตีเร็วขึ้น แล้วเพื่อนเราเหมือนจะบวกว่ะเรารีบเคลียร์กลางครับ เคลียร์กลางก่อน แล้วก็ไปฮะ เข้าหลัง รอ skill หนึ่งครับ โอเค โอ้โห เพื่อนเราไม่ได้ ยังบวกต่อ ยังมีบวกต่อ มีคนมาข้างหลัง กูตีตัวหน้าเนี่ยแหละ กูตีตัวหน้า กูตีตัวหน้า ตีตัวหน้า ตีตัวหน้าเนี่ยแหละ เอาละ แล้วหยานหนึ่งตัวครับ โอ้โห ไม่มี ulti ป่ะ ทุกคน ไม่มี ulti ป่ะ มาดิ มาดิ มีสองชีวิตเพื่อน เพื่อนเอา เพื่อนเอา มีสองชีวิต เอา เออ ไม่ต้องใช้สองชีวิต โอ้โห สี่ศูนย์ สี่ศูนย์หนึ่ง เท่ากับเราฆ่าหยานไปสามตัวเลย ได้ไวโอมาตัวหนึ่งนะฮะ เอาแล้วเพื่อนเราอย่าตายนะครับ เพน เพนจริงๆต้องฟาร์มเยอะๆนะ คือถ้าเกิด late มาเขาเก่งนะครับ เพนอะ เล่นตอนจังหวะที่แบบเพื่อนเล่นอะ อย่าไปเล่นคนเดียวนะ เออ จะดีกว่านะครับ โอเค คราวนี้เขาเสียเยอะนะ เพนอะ เสียเลือดด้วย เดี๋ยวเราลองมาดักดู ไม่มีอะไรนะครับ เพื่อแบบเขาเห็นเพนเลือดน้อยจะมาล้วงอะไรอย่างนี้นะครับ จะมาป่วนป่า เมื่อกี้เราก็เลยลองไปเดินช่วยช่วยนิดนึง นั่นแน่ อันแน่กูดันเข้าไปเลย เฮ้ย เฮ้ย นั่นแน่ มีคนมา กูง้าง ulti รอ กู ulti เข้าไปครับ จังหวะนี้ flick ออกมา แล้วก็ยังไง ยังเพนมาครับ ปับ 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 เออ สวยมากเพน เพนเอา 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 ตี ตี ปับ โพะ พะ ปื้อ ดีมาก เฮ้ย หลบก่อนเชิง นั่นแน่ เพนก็โดดไปได้ เทนบอกว่า เฮ้ย ไอหมอนี่มันแบบ ผิวจริงๆเลย ไอนินจา โอ้ โอเคครับ ถือว่ามาได้ double kill ก็สวยอยู่นะ เมื่อกี้เพื่อนมาเติม ถ้าเกิดไม่เติมเราน่าจะล่วงนะฮะทุกคน เอาละ แล้วเขาไม่ได้ ไม่ได้ dark ด้วย เราได้มังกรมา เอ้ย เราไม่ได้มังกรนี่ทุกคน แล้วทำไมเราไม่เอา dark วะเพื่อน เพื่อน เมื่อกี้ทำไมเราไม่เอา dark วะ เขาได้นี่หว่ามังกรอะ ยังไง หยานนะหยานรอครับ รอเชิงก่อน ไม่โผล่ตัวด้วย เพื่อมันจะเดินมา โอเค หยานตี เอ้ยไม่ใช่ เพนตี ดาร์กแล้ว เราก็มาช่วยนะครับ ข้างล่างโดน โอ้โห ล่างโดนเพนนะฮะ เคลียร์เคลียร์บนเลย อย่านะอย่าทุกคน เราสู้ได้สบายนะครับ เรา สี่ศูนย์ สกอร์สวย อ้าว กูดันมาตี ตี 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 อ้าว อันติ ตุ้ม เรียบร้อย solo queue อีกหนึ่งตัวครับ อย่านี่คือโดนรัว โดนเท่าไหร่ สี่ตัวแล้วป่ะเนี่ย ตายไปสี่ครับ หยาน ตอนนี้ มาฮะ เดี๋ยวเราดันต่อเลย เฮ้ย เทนมา กูไปก่อนละ เทนมา เทนมาอาจจะไม่ได้มาตัวเดียว แล้วต่อให้มันมาตัวเดียวเราก็คงเจ็บหนักนะครับ มันถึกมากแล้ว เออเวลาโดนลากไม้มันอะโอ้โห โคตรถึกเลย เนี่ย มันเอาลากไม้มา เวลามันดันอะทุกคนแรงนะครับ เทนอย่างเงี้ยคือเผาแรงมาก ต้องระวังนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เราดันต่อได้ไหมเอ่ย หยานมันจะมาไหมเอ่ย ถ้าเกิด ถ้าเกิดมันไม่มา เอา เอา เราเนียนนะ อืม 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 กูดันออกมา อื้อหือ มันอ้อมไปด้านหลังก่อน โอเค ยังไง หยานเจ็บหนักนะ หยานเจ็บหนักนะ เอาเปล่า ตี อ้าว เอา เปิดอันตีว่ะ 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 ตีมาเลย เอาดิ เอาดิ กูเอาจริง แล้วกูเอาจริง บอกแค่นั้น กูเอาจริงแค่นั้นแหละ เพราะว่าเพื่อนเราบวกด้านล่างกันหมดเลยนะครับ เมื่อกี้เห็นในแมป ว่าเพื่อนเราบวกกันหมดเลย ทีนี้เราก็สบายดีหนึ่งหนึ่งล้วงในป้อมได้นะฮะ ไม่น่าทันนะครับ ป้อมใน บาแลกไม่ทัน โอเค ระวังไวโอมันยิงอติมาทุกคน เดี๋ยวจะเสียฟรี มาครับ แล้วก็ โอ้โห ตัว <laughs> ไม่มีตัวตีป้อม มาล้อตีได้อยู่ มี damage อยู่ เออ ทุกคน เออ เดี๋ยวนี้ชอบเจอมาลอส roam ใช่ไหม ทุกคนลองเอาแบบ wiro ไปเล่นดิ ไปเจอมาลอสดิ คือมาลอสแบบสู้ไม่ได้นะ เราใส่ ใส่สุดอะ แบบใส่สุดไปเลยตั้งแต่แบบต้นเกมอะ เออ แล้วก็แบบถ้าเกิดมีโอกาสผลักมาได้ผลักมาหาเพื่อนอะไรเงี้ยครับ อืม เขาโดนเรานะ ก็คือมีอันติก็ใส่ใส่ไปเลยอะ แบบอย่าไปหวงอะครับ มาลอสสู้ไม่ได้นะเว้ย <laughs> เคยลองละ เคยลองละ แต่ถ้าเกิดมาล้อมันเชิงแบบดูดปาดดูดปาดอย่างนั้นอ่ะ แล้วเราไม่กล้าเข้าอย่างไงครับ เราจะโดนตอดเรื่อยๆอะ ยังไง โอเคไปก่อนละนั่นแน่ตันแล้วก็ออกนะฮะตามสูตร แล้วทำไมมาลอสมันไปดันบนวะเพื่อนๆทำไมมาลอสมันไปดันบนวะ อ้าวแล้วเพื่อนเราโดนเปิด ตัวโซนไม่มีเพื่อนเราโดนเปิดครับโอ้โหมาลอสงานเข้า อือมาลอสมาโดดทีหลังเราปิดหลังได้ไหมไม่มีฟิกรอสี่วิสามวิสองวิครับ มาละแล้วเรามีฟิกเอาเมดมาเมดก่อนครับแล้วก็ยังไง ไวโอมามาดิไวโอกูตีตีตีเรียบร้อยครับ สองตัวหยานอันติมาหลบครับไม่โดนตีมาเลยเอาดิเอาดิ ถ้าเมื่อกี้เขาเข้าเราต่อนะบอกเลยว่าผลักเขาป้อม แล้วมันจะตีดาร์กบอกทุกคนเรามีเกิดอยู่แต่ว่าไม่น่ารอดไอ้สองตัวนี้นะ หยานน่าจะอันตีหมดแล้วป่ะหยานน่าจะอันตีหมดแล้วมามามาเพื่อน กูแล้วกูทุบตีตีตีโอ้โหนิดเดียวโอ้โหเอากูเอาหยานกูเอาหยานแทนโคตรแรงนะครับ ไอ้นั่นมัน skill สองหลบไปได้ สำหรับคีล่านะเมื่อกี้รอดตายไปบุดบิดเลย เกือบได้สองละ เกือบได้สองสยองขวัญตอนนี้เขาบางมากนะทีมฝั่งตรงข้ามมีแค่เทนตัวเดียวที่หนานะครับดังนั้นเราขึ้นคีมาเลย ใครที่แบบดูบ่อยๆจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเจอตัวบางๆเยอะๆจะขึ้นคีนะครับแต่ถ้าเกิดเจอตัวหนาเยอะก็ขึ้นเป็นดาบแดงหรือไม่ก็อย่างอื่นไปเลยครับอย่างเช่นเอ่อดาบวีคเออหรือไม่ก็ตัดเลือดอะไรอย่างนี้นะ เอาละ เมดใจเย็น แล้วโอ้โหมันรู้ป่ะเนี่ยน่าจะรู้นะอย่างเงี้ย แต่เนียนไปก่อน เนียนไปก่อนเมื่อกี้โดนไปปลายๆนะครับอือหืออื้อหือเกือบโดนแต่ยังไม่โดนตอนนี้เราฆ่าไปเก้าตัวแล้วครับเก้าศูนย์สามนะฮะจะพลิกไม่ได้ทุกคน รู้สึกว่ามาลอสเขาจะแบบเดินมั่วนิดนึงอ่ะ ปึ๊บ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  แล้วก็ข้างล่างนะครับน่าจะมีคนไปกันได้เราดักบนละ เขาเรียกดักบนนะ โอเคอยู่ล่างกันเยอะ งั้นดันเลย งั้นดันเลย อย่างนี้มีโอกาสได้แหลกทุกคนถ้าเกิดเขาไม่กลับโอเคเขาเหมือนเขากลับมากลางนะครับ เรารีบดันครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยอย่าอยู่ล่างที่เหลืออยู่นี่เราปิดได้ป่ะเราปิดเราปิด เราปิดครับช็อตนี้มีฟิกด้วยช็อตนี้เราวิ่งมา ดันกลับมาตีมาดิได้หนึ่งครับเอาทีละตัว คือไวโอมันไกลไปนะเมื่อกี้ทุกคน ได้เมจก็โอเคแล้วครับ แล้วก็หยานดันฟรี ดันอยู่ด้านล่างอยู่นั่นแหละ ปึ๊บ เอาดิ กูตีสด แล้วกูตีสด กูตีสด เอาดิ นั่นแน่ กูตีสดมาดิ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเริ่มแรง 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันเข้ามาเราตายนะครับ แล้วก็หยานมันสามารถลำเราตอนแบบเสีย passive ได้เลยนะ ดังนั้นอย่าไปเข้าลึกนะครับ โอเค เรารีบ เดี๋ยวไปเติมเพื่อนดีกว่าทุกคน ยังไงดี อ้าว ถอยแล้วเหรอ ถอยกันแล้วเหรอ น่าจะรอมังกรรอ dark ป่ะ เราจะได้ใกล้ได้ดาบแดงแล้วครับ นิดเดียว สิบศูนย์สามนะสกอร์ ข้างเราฆ่าไปยี่สิบ คือเรากดไปแล้วสิบ ในสิบก็น่าจะมีหยานประมาณแบบห้าหกตัว ไหน ขอดูหน่อย มีคนมาไหม นั่นแน่ ไอเมดกูกูตีตีโอ้โห เป็นปกติครับ เขาก็จะอันติ แต่ว่าเราคุมนะทุกคน โอเค แล้วเพื่อนเราไม่ไปลุมเอา dark ก่อนเพื่อน โอ้ โอ้โห เพื่อน คือ คือเพมันเอา dark อยู่ แต่เพื่อนมาบวก จบเลยนะช็อตเนี้ย เดี๋ยวมันพลิกแน่เลยทุกคน คือเวลาเพนมาบวกมันจะแค่เล่นโซนนะ เราจะเล่นแค่โซนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเรากำลังตี object อยู่นะทุกคน นี่คือไปลึกเกิน จริงๆอยู่ในละแวกแบบละแวกหลุม dark ก็พอ แล้วก็ใครจะเข้าก็โซนโซนไว้ แล้วพอเพื่อนตีเสร็จใช่ไหม ถ้าเกิดเขามีเลือดเยอะแล้วค่อยบวก เราก็จะได้ เอ่อ ได้เปรียบเรื่องเลือด บางทีทางโจมตีอะไรอย่างเงี้ยครับ เออ บางทีมีเกาะแล้วแต่ตัวว่าเราตีตัว object ตัวไหนนะ โอเค ได้บาแลกคืน แต่เพื่อนเราตายสองอันนี้ไม่คุ้มนะครับ ช็อตนี้เขาเงินน่าจะกลับมาเยอะอยู่ อืม พี่เอาเอง น้องไม่ได้ใช้มานา โอเค ตีไม่ได้หรอกเพื่อน อย่า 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 เขาอยู่ห้าตัวเลยครับ ถ้าตีก็เสี่ยงมากๆ แล้วเรามีฟิกนะ เฮ้ยเฮ้ยไวโอ จริงๆอยากเปิดมากแต่ว่า เนี่ยถ้าเกิดเราเปิดแล้วตายสามมันจะกลายเป็นวนลูปครับ ตายสามตัวอีกสองตัวเกิดมามันจะกลายเป็นวนลูปนะ ต้องรอเพื่อนครบห้านะครับ แล้วค่อยบวก โอเค เรายื้อๆไป โซนไปก่อน เห็นพุ่งไปเอาบูเลย มาลอส ยังไงมาลอส อุ้ยมาลอสโดดช็อตนี้โดดโดดแบบนี้ตายแบบรวดเร็วนะฮะว่าแล้วคิดยังไงมันโดดมาทุกคน โดดไปตายจะชัดเกมพลิกชัวร์ บอกเลยนะฮะ มาดูกันว่าจะเสียกี่ป้อมนะเราอาจจะดันจบได้หรือเปล่า โอเคต้องกลับไปช่วยกันแหละ เขาไม่น่าดันต่อแล้วทุกคน แต่ว่าเมดกับแครี่ขึ้นโอ้โหดูดิเลยน้ำเลยกลางน้ำไปทำไมน่ะเดี๋ยวตายหรอกเอา เอาเรียบร้อยโดนไปหนึ่งนะครับ เราทำอะไรไม่ได้ช็อตนี้ เป็นไงมีคนมาป่ะกูตีเลยกูตีเลยไปละ ไปละปึ๊บ กูฟิกโอ้โหกูตายว่ะทุกคนไม่รอดไม่รอดนะครับ โอ้โหจะดักจะดักสักหน่อยแม่ง มันมากันเยอะเลยช็อตนี้ มาล้อศูนย์ห้าแล้วครับ ยังไง ปาดไปโอ้โหปาดเบามากปาดเบามากครับจังหวะนี้ ปาดแทบไม่เข้า มีดาบแดงแล้วมีดาบวีค โอเคมาล้อเราเสียฟิกนะครับ แล้วก็ตรงกลางอุ้ยเกือบโดนเกือบโดนมันจะฟิกมาไถเมดไปนะทุกคนคอมโบเดิมแล้วเมดเมดยังสู้ต่อแล้วยังไงโดดมาปั๊บแล้วก็ปาดไปที่โลมปาดไปที่โลมยังได้อยู่นะฮะแล้วช็อตนี้ป่าเราก็ไปตาย ดีมากเราสิบ สิบหนึ่งแล้วตายตายไปหนึ่งนะฮะ โอ้โห แย่แล้วว่ะเพื่อน เอาจริงแย่แล้วว่ะ แล้วดาร์กยังไง คือเอายากอ่ะ เพื่อน หรือว่าเราเอาได้วะ ข้างเขาตายสองข้างเรา แต่มันมีป่าไงมันมีพนิษอ่ะประเด็นอ่ะ ประเด็นเลยคือเขามีพนิษนะครับ เรามีเกิดละทุกคน เอาละ รวมตัว ตี เฮ้ยทุกคนตรงนี้ตรงนี้ดักหลังดักหลังหลบครับหลบ แล้วเพนกำลังมาเพนกำลังมาเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนจะเพิ่งเปิดสุดมันเกิดกันหมดแล้วโอ้โหเพื่อน หลบก่อน อย่าถอยได้ป่ะ เฮ้ยต้องออกนะเนี่ยทุกคน อือหือโดนแย่งแพ้ทุกคนบอกเลยแพ้ละ เรียบร้อย เรียบร้อยเพนเรายังมาไม่ทันกูฟิกปึ๊บอ้าว ไม่ทันโอ้โหสัตว์อ้าวอ้าวยังไงปึ๊บ skill อะไรไม่ออกครับ skill เลยโอเคน่าจะไม่รอดทุกคน คือจริงๆต้องไม่เปิดนะครับช็อตเมื่อกี้ คือเราเปิดแล้วพอเห็นเขามาแล้วแบบเห็นเขามากันเยอะอะแล้วป่าเรายังไม่มาครับเราต้องโอ้โหบอกว่านอนไม่หลับแน่วะ โอ้โหโอเคทุกคนก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปนะฮะโอ้ตานี้ไม่น่าแพ้เลยครับทุกคนเพื่อนรีบไปหน่อยนะถ้าเกิดยังไม่เปิดใช่ไหมมันจะได้วัดอีกอ่ะมันยังมีโอกาสวัดอีกนะครับ แม่ง ช็อตนี้พลาดสุดๆโอ้ได้ เอ็ม วี พี นะครับ Legendary เอ็ม วี พี โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับขอตัวลาไปก่อนไปก่อนละบ๊ายบายนี่สกอร์สิบตัวแพ้
รับสปอนเซอร์และงานถูกกฎหมายทุกชนิด